ไล่มาเลย
สวัสดี
สวัสดีค่
วันนี้มีห้าตั
ครับ
ะ
วเอามาแจกนะครับนอกจากนี้ก็จะมีคอดอโปรอีก
ค่ะดิฉันนางสาววิภดาเจาะทองนักวิชาการส่งเสริมการเกษตรปฏิบัติการจากสำนักงานเกษตรอำเภอเฉลิมพระเกียรติค่ะ
นะครับแต่ยังไม่ได้เอามาลดนะครับวันนี้มีแจกอยู่ห้าตัว ในคอดอไม่มีธาตุอาหาร
ค่ะดิฉันนางสาวปรีดาพรกองแก้วนะคะ เป็น Young Smart ปี
ไม่มีปุ๋ย
หกสาม ค่ะ
ครับผมชัดชัยนาราชครับยังสมาร์ทปีหกหนึ่งครับ
ไม่มีฮอร์โมนใด ๆทั้งสิ้นนะครับ
ค่ะวันนี้นะคะเราก็จะพาทุกท่านนะคะ
ในคอดอมีแต่จุลินทรีย์ที่จะไปย่อยสลายสิ่งที่เราเอามา
มาเข้าชมงานอ่า งานวันถ่ายทอดเทคโนโลยีนะคะเพื่อเริ่มต้นฤดูการผลิตใหม่
มัน ย่อยสลายได้เร็วขึ้น
Field Day ปี
นะครับแล้วถ้าอาหาร
สองห้าหกสี่ค่ะ
ข้างในมีอะไรบ้างนั้นไปดูกับเราพวกเราครับ
ยา ฝังกับไร่
ค่ะ
อยากไล่ฮอร์โมน
จะมาใช้ครับหรือจะเป็น
แรกครับเป็น บ้านหนองจอกครับ
ครับฝีมือของเรานะ
สวัสดีค่ะ
อันนี้เป็นกลุ่มอะไรครับ
ครับของมนุษย์ทั้งนั้นแข็งแรงยืนยาวไม่เป็นโรคภัยโรคร้ายที่เกิดขึ้นในปัจจุบันเยอะแยะมากมายในตลาดโลกได้นะครับ
อันนี้คืออ่าแต่ละคนนี่มีการแบ่งหน้าที่กันยังไงคะ แล้วมีคนมาอ่าเขาเรียกอะไรนะคะส่งใช่ไหมคะ
เราจะเน้นแต่ปริมาณอย่างเดียว ไม่ได้นะครับเพราะ
อ่าเราส่งหรือเขา
เราจะสู้เขาไม่ได้อยู่แล้วนะยิ่งคนไทย
ขายส่ง ที่มารับที่บ้าน
นะครับทำเกษตรสมัยเนี้ย
อ๋อขายปลีกก็คือเปิดบูธเองเนาะ
ผมเชื่อว่าไปนานะครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ไปเฉพาะวันปลูกวันเกี่ยวแค่นั้นแหละผมว่า
ค่ะต่อไปเราจะไปชมบูธอ่าการแปรรูปเลยนะคะ
คนที่ตื่นเช้าไปนานะครับไปเถียงนาสมัยก่อนมีเถียงนาใช่ไหมปัจจุบันนี้ไม่มีแล้วครับ
ค่ะ อันนี้จากที่ไหนคะรบกวนแนะนำตัวด้วยค่ะ
ต้องใช้ใช่ไหมครับ
นี่ขายยังไงคะ แพ็คนี้
มันก็ต้องกินสินค้าทางการเกษตรนะครับ ที่จะเป็น
ตัวละสามสิบห้าบาทเป็นตัวแบบนี้
เอ่อให้เรามีชีวิตอยู่ได้ ในหลวงรัชกาลที่เก้าบอกเคย
จะบอกว่าผมกินแล้วครับอร่อยมาก โดยเฉพาะข้าวเหนียวข้างใน
มีพระราชดำรัสนะครับ
ค่ะส่วนอันนี้
หลาย
อ่า ราคาเท่าไหร่นะคะ
ผมว่าสี่สิบห้าสิบปีมาแล้ว
สี่สิบเนาะ
ตัวใหญ่มากเลยมาก
ท่านพระองค์ท่านมองเห็นว่า
แล้วอันนี้จะมีอะไรอีกคะที่นำมาวันนี้
ประเทศไทยเนี่ยควรจะเป็นครัวโลกนะครับผลิต
อ๋อส้มหมูอันนี้ขายยังไงคะ
สินค้าทางการเกษตรนะครับ เพื่อจะนำมาซึ่งรายได้ให้แก่พี่น้องคนไทยด้วยกันนะครับ
ยี่สิบบาทค่ะ
โอเค ขอบคุณคร
จนผ่านัมากี่ปีแล้วนะครับคนไทยก็ยัง
บ อ่าลำดับต่อไป เป็นยาแย้มพัฒนาเหมือนกันครับ
เพิ่งจะเริ่มคิดเนี่ยผมว่าเพิ่งจะเริ่มคิดได้แต่ก็ยังไม่
เป็นกลุ่มแปรรูปสินค้า สวัสดีครับแนะนำตัวหน่อยครับ
ยังไม่สายนะครับเราต้องถอยกลับมานะครับ
ของกลุ่มเรามีสมาชิกสามคนเป็นกลุ่มข้าวอินทรีย์โคกหัวเสือเกษตรพัฒนา
อาชีพการเกษตรจะเลี้ยงตัวเองได้นะครับ ผมอยู่ อำเภอเดิมนะครับ คนทำการเกษตรทฤษฎีใหม่เศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยส่งลูก
ค่ะ ก็หลักๆก็คือเป็นข้าวแล้วก็ผลไม้
เรียนจบปริญญาตรีได้นะครับ
ได้ ค่ะ ก็จะแนะนำเรื่องของตัวสินค้า
ไม่ต้องไปกู้กยศ นะครับ
อ่าเชิญครับเชิญครับ
แต่นี้ทั้งนั้นนะครับ
ก็ม
ผมก็เน้นย้ำตลอดนะครับว่า
ีมะขามหวานนะคะ
ครับ
สินค้าหลักของเราเป็นข้าวอินทรีย์ค่ะ
จะสำเร็จไม่สำเร็จก็อยู่ที่พวกเรา
อ่าฮะ
นะคะก็จากข้าวอินทรีย์ก็มีมะเขือเทศ
ถ้า เรานะครับมี
ครับ
นะคะแล้วก็มี
ความขยันอดทนนะครับตั้งใจ
มะขามหวาน ที่กลุ่มของเราปลูกมะขามหวานเพราะว่าอยากทดลองปลูกเพราะว่าดินของเรานะคะมันจะ
ผมว่าทุกคนทำการเกษตรประสบความสำเร็จแน่นอนนะครับ
แตกต่างจาก
ยิ่งประเทศไทยเนี่ยมันร้อนใช่ไหม
ดินที่เพชรบูรณ์ที่เขาปลูกกัน
พอ
ครับ
ของเราเป็นดินภูเขาไฟค่ะ
ออกจากนี้หน่อยก็เบื่อพอละร้อน
ผมขออนุญาตชิมนะครับ
ค่ะค่ะได้เลยค่ะ
กลับเข้าบ้านนะครับ
อ่ะพี่นิ่มลองชิมสิคะ
ไอ้สิ่งต่างๆเนี่ยถ้าเราไม่ขยันไม่อดทนเนี่ย
เดี๋ยวอยากกินของเขาหมดไม่ได้กินของพี่ด้วย
ไม่ประสบความสำเร็จแน่นอน
ได้ค่ะ
เออ
นะครับ
ชิมได้ค่ะชิมได้
เออ
ยิ่งเกษตรทฤษฎีใหม่เศรษฐกิจพอเพียงว่า
โอ้ฝักใหญ่มากโอ้สเกตฝักใหญ่มาก
ค่ะ
สวน
ขออนุญาตนะครับ
อ้วนเนี่ยผมก็มาหลายรอบนะพยายามมาจนวันนี้ได้
กินเลย
อันนี้มันแตกต่างจากอ่ามะขามเพชรบูรณ์ยังไงคะ
เจอลุงอ้วนนะครับ เจ้าของแล้วนะครับ
คือมันจะแตกต่างกันตรงที่ว่า
ผมเห็นนะครับเราเข้ามาเนี่ย รอบๆนี่นะ
รสชาติของเราจะหวานแล้ว
อืม
ไม่มีต้นไม้สีเขียวเลยนะถ้าเข้ามาที่นี้
ดินของเราก็คือมันจะแตกต่างกับเขา
อืม
มันร่มรื่นมันเย็นนะหน้าร้อนเนี่ยมันรู้สึกเย็น
เรามี ที่อุดมสมบูรณ์เป็นดินภูเขาไฟ
นะครับเนี่ยมัน
ครับ
มีแร่ธาตุมากกว่าเราคิด
มันมี อะไรดีๆ
ครับ
ว่าอย่างนั้น
หลายอย่างนะครับที่
ครับ
ตอนนี้เราจำหน่าย
มันมันสามารถที่จะทำได้นะครับเพียงแต่ว่า
ตาม ชุมชนนะคะในหมู่บ้าน
เรายังไม่เปลี่ยนแนวคิด
แถวอำเภอเรา
อ๋ออยากให้มี
ชีวิตจากที่ทำตั้งแต่เด็ก
การตลาดที่ส่งเสริมให้ขายได้เยอะมากขึ้นใช่ไหมครับ
คนรุ่น อายุห้าสิบ
โอเคฝากอำเภอนะครับเกษตรนะครับ
หกสิบอัพขึ้นไปแล้วนะครับพวกนี้ก็ไม่ได้ไปต่าง
เกษตรเราไว้ค่ะ
อ่ะต่อไปครับ
จังหวัดก็ต้องทำลักษณะอย่างนี้
ต่อไปค่ะ
อ้าวคนนี้เองครับ
นะครับ แต่
อ่
เชิญ
ผม
า
ครับพูดเองครับอ้าว
ยังไม่ยังเห็นน้อยนะของ
ค่ะสวัสดีค่ะ
อ่า
เฉลิมพระเกียรติแต่เห็นจริงๆก็จะเป็นบางเจ้าที่เขา
อันนี้เป็นสวนของปีดาพรนะคะ
ซึ่งเธอเลย
ตั้งใจทำนะครับ
สวนนี้ตั้งอยู่ที่บ้านเจริญสุขนะคะ
สวนผลไม้นะครับของมะไฟนี่ก็ตั้งใจทำเพราะเขาไป
ซึ่ง สวนเราก็เป็นเครือข่ายของยังสมาร์ทนะคะ
เก็บเกี่ยวประสบการณ์นะครับจากภาคตะวันออกกลับมาใช้ในพื้นที่
ซึ่งเราก็มีสินค้าก็คือผักหวานนะคะเป็นผักหวานป่านะคะ
ของ เฉลิมพระเกียรติของเรานะครับอันนั้นก็
มียอดเหลืองใบใหญ่นะคะ เป็นพันธุ์ที่
ค่อนข้างประสบความสำเร็จนะเขากำลังพัฒนาเป็น
มียอดดกมาก แล้วก็สามารถเก็บผลผลิตได้ต่อ
สวนท่องเที่ยว
ได้ยาวนานเลยค่ะ
เกษตรวิถีด้วยนะครับ
แล้วก็สำหรับ
พัฒนาไปเข้ามาเก็บกิน
การ
จ่ายบัตรครั้งเดียวกินได้หมดเลยนะครับอันนี้
สำหรับ การเราขายผลผลิตเสร็จแล้วนะคะเราคะ
ในมีที่พักชั่วครูต่างๆพวกนี้พัฒนาได้นะครับ
ก็สามารถสร้างรายได้ให้กับ ของสวนเราได้เป็นอย่างมาก แล้วก็เราก็สามารถ
เราก็อยากให้ทางเจริญสุขนะครับ
ช่วย
หรือพี่น้องที่มา
ส่งเสริมให้ชาวบ้านได้มีการ
อยู่ในวันนี้ทุกตำบลเรานะครับ
ขยายพันธุ์นี่คือเม็ดผักหวานนะคะเราก็มาเพาะนะคะ
อันไหนที่เราจะ ทำ
มันก็จะแตก
อยากรู้ให้สอบถามนะผมเชื่อว่าหัวหน้าส่วนราชการที่มาวันนี้จะอธิบายบอกท่านได้
เป็นต้นขึ้นมาแล้วก็สามารถนำมาขายได้ ใน ต้นยี่สิบบาทเลย
ไม่ทันนะครับต้องต้องสั่งนะครับ
สวัสดีครับ
ว่าตอน
อันนี้รบกวนแนะนำตัวค่ะ
วันที่ ยี่สิบเก้า นะครับของเป็นจังหวัด
ชื่อธัญทิพย์จิรวัฒน์วรพงศ์นะคะ
ของอำเภอเราเนี่ยกศนมันมาไหมไม่มานะก
อยู่กลุ่มแม่บ้านบ้านเจริญสุขนี่แหละ
ศนนะ
ผลิตภัณฑ์มีอะไรบ้างครับผลิตภัณฑ์เป็นอะไรครับ
กระเป๋าที่ทำจาก
ผลิตภัณฑ์ของเราจะมีผ้าพันคอผ้าคลุมไหล่แล้วก็หมวกแล้วก็เสื้อผ้าแปรรูปนะคะ
หญ้าอะไรนะ อะไรนะ ต้นไหลใช่ไหมภาษากลางเรียกว่าอะไรอะ
ซึ่งเป็นของดีตำบลเจริญสุขคือผ้าครัวจะมีผ้าที่ย้อมด้วยดินภูเขาไฟค่ะ
ทางบ้านเราเรียกต้นไหลใช่ไหม เอามาเย็บ ทำกระเป๋าเนี่ย
แล้วความแตกต่างจากผ้า
เพิ่มผลิตมูลค่า
ย้อมภูเขาไฟกับผ้าอื่นๆเป็นยังไงครับ
ใบขายได้หลายตังค์นะบอกผมตอนแรกห้าหกร้อยบาทนะครับ
ของเราจะเป็นสีที่เอกลักษณ์คือเรานำของดีในชุมชนของเราในท้องถิ่นของเราซึ่งเป็นดินภูเขาไฟ
ต้องสั่งจองนะ ไม่ใช่ว่าจู่แล้วเดินเข้าไปซื้อได้
มาย้อมแล้วก็ทอเป็นผืนผ้าแล้วก็มาแปรรูปค่ะ
นะครับเนี่ยนะครับคือเพิ่ม
ครับ
ซึ่งได้สีที่แตกต่างจากที่อื่นค่ะ
ผลผลิตนะครับหรือ เพิ่มคุณภาพสินค้าจากต้น
เรามีกังวลไหมครับว่าสีจะตกไม่ตกยังไง
กกที่ไหลที่ไม่มีคุณค่าเอามาทำแล้วเพิ่มมูลค่าได้เยอะขนาดนี้นะครับ
เพื่อความเป็นสีธรรมชาติสีจะซีดตามกาลเวลานะคะ ค่ะ
อ๋อกี่ปีครับกี่ปีครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ย เขาบอกว่าเขาไม่ได้วางจำหน่ายแต่พยายามจะวางจำหน่ายแต่เราต้องสั่งตามออเดอร์ทางอินเทอร์เน็ตก่อน
ไม่ค่ะสีจะซีดตามกาลเวลาหมายถึงว่า ถามว่าสีตกไหมจะออกสีส้มจางๆถ้าเราดูแลอย่างดีสีจะซีดตามกาลเวลาช้ามากค่ะสีจะตก
ทางสื่อโซเชียลเขา ทักมา ส่งมาว่าจะเอาเท่าไหร่เท่าไหร่ทางนี้ก็ผลิตนะครับผลิตส่งไป
ขึ้นอยู่กับวิธีการรักษา
อ่าแล้วตัวผ้าเราทอเองใช่ไหมครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยถึงบอกว่าช่องทางการจำหน่ายก็เป็นส่วนหนึ่งของ
ชาวบ้านทอค่ะแล้วเรารับจากชาวบ้าน
ทางการเกษตรก็จะใช้ประโยชน์ได้เยอะนะครับเพราะตอนนี้
นี่กำลัง
น้ำข้างล่างก็มีซึมมานิดๆน้ำใสด้วยนะครับ
ในส่วนของ วิทยากรนะครับกำลัง
เพราะเชื่อว่า น้ำจากเขาอังคารก็จะไหลลงมาที่นี่นะครับเพราะฉะนั้น
ถ่ายทอดเทคโนโลยีหรือความรู้ให้กับพ่อแม่พี่น้องที่มาร่วมงาน
ใครที่มีที่รอบๆ
ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็อ่ามาอยู่กับประธานสพกนะคะ แล้วก็เกษตรกรนะคะ ผู้เข้าร่วมงาน Field Day ในวันนี้นะคะ วันนี้นะคะเราถามเกี่ยวกับงาน Field Day วันนี้นะคะ ว่าท่านประธานสพกมีความรู้สึกยังไงบ้างคะ
โอ้มีความรู้สึกดีใจเป็นอย่างมากเลยครับ ที่ชาวบ้านให้ความร่วมมือมาร่วมงาน แล้วก็มีท่านนายอำเภอมาเปิดงานให้วันนี้ แล้วก็ การก่อนงานก็มีเกษตรกร กลุ่มอกมไม่ว่าจะเป็น Young Smart Farmer ไม่ว่าจะกลุ่มเกษตรกรต่างๆ ได้มาช่วยกันบริหารจัดการเกี่ยวกับการงานครับ แล้วก็ก่อนจะถึงวันงานก็มาช่วยกันก่อนสองวันสามวันนี้ก็มีความดีใจอยู่ครับภาคภูมิใจอยู่ที่เขามาช่วยดูแลเราในตรงนี้ด้วยครับ แล้วก็ที่ขาดไม่ได้คือสำนักงานเกษตรอำเภอครับ ต้องขอบคุณอย่างมากๆครับ ขอบคุณครับ
ค่ะอ่าต่อไปก็มาถามพี่เกษตรกรที่เข้าร่วมงานนะคะ มีความรู้สึกอย่างไรคะ
มีความรู้สึกยินดีค่ะ แล้วก็อ่ารู้สึกว่ามีความรู้ที่ได้มาร่วมงานในวันนั้น แล้วก็รู้สึกเป็นเกียรติอย่างมากที่เขาให้เราเข้ามาร่วมงานด้วยค่ะ
อ๋อค่ะอ่าต่อไปมาถามพี่อ่าเกษตรกรอีกท่านนะคะ ว่ามีความรู้สึกยังไงบ้างคะ
ก็รู้สึกดีใจนะครับที่ มีงาน Field Day นะครับ ก็ องค์กรต่างๆ ก็ได้มาเข้าร่วม แล้วก็ให้ความรู้นะครับ แต่ละบูธแต่ละฐานนะครับ ก็มีสุมีความรู้สึกยินดีเป็นอย่างมากครับ
ค่ะอ่าสำหรับงาน Field Day วันนี้นะคะ ก็ต้องขอขอบคุณท่านประธานสพกนะคะ แล้วก็เกษตรกรทุกท่านนะคะ ที่อ่ามาร่วมงานแล้วก็จัดงานวันนี้ให้ผ่านพ้นไปด้วยดีนะคะ ทางสำนักงานเกษตรอำเภอเฉลิม